มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เฮทั้งประเทศ ก้อยโพสต์แบบนี้หรือว่าจะมีลูกให้พี่ตูน แฟนๆแห่คอมเมนต์แสดงความยินดีกับคู่สามีภรรยาสุดน่ารักตูนอธิวราและก็ก้อยรัชวินนะคะ หลังสาวก้อยได้โพสต์อินสตาแกรมรูปชายหาดเขียนเลขหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม พร้อมหัวใจสามดวง ทำให้ถูกตีความว่าอาจจะหมายถึงข่าวดีเรื่องเบบีค่ะ ที่เจ้าตัวประกาศไว้ว่าจะเดินหน้าปั๊มเต็มที่ก็เป็นได้ สำหรับตูนบอดี้แสลมแล้วก็ก้อยรัชวินนะคะ ควงคู่กันเข้าประตูวิวาห์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับคุณตูนแล้วก็คุณก้อยด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ